ครับเราไปติดตามกันครับ
เสียงเบามากขอดังๆหน่อยพี่น้องเอ้ย กลัวไหม กลัวหรือไม่ จุดยืนอยู่ตรงไหน ต้นตีน จุดยืนอยู่ตรงไหนต้นตีน เสียงต้องออกมาจากใจ ถ้าเรากลัว กลับบ้านได้ ผมไม่ว่าแต่วันนี้เราประกาศจุดยืนไว้แล้วว่าเราจะมาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเราจะมาร้องเพลงชาติให้กับบรรพบุรุษของเรา เราจะร้องเพลงสรรเสริญ เอาไปไหน ก็ไม่บอกเลย เราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อเชิดชูไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามสิ่งที่ต้องอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปขบวนเสด็จจะทำให้พวกมึงเดือดร้อนแค่ไหนกูไม่รู้หรอกแต่กูรู้ว่ากูไม่ได้เดือดร้อนเพราะกูก็มีรถยนต์ ชัดเจนนะครับพี่น้อง ขอเสียงหน่อยพี่น้องเอ้ย ดังดัง พี่น้องเอ้ย เดือดร้อนหรือไม่ เดือดร้อนไหม กลัวไหม กลัวหรือไม่ ถ้ากลัวกลับบ้านนะครับผมไม่ห้ามไม่ว่าแต่ถ้าไม่กลัวเรามาแสดงจุดยืนของเราร่วมกับเรา ง่ายๆร้องเพลงชาติไทยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเรามาทำร่วมกันผมไม่ได้เป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครใดทั้งสิ้นมึงจะเกลียดรัฐบาลมึงก็เกลียดไปไม่ได้เกี่ยวกับกูแต่ถ้ามึงจับจ้วงสถาบันแต่ตีนกู ใช่ไหมครับ
ก็คุณเต้นั้นได้ประกาศจุดยืนบ้านครับก็
อันนี้เต้อาชีวะนะครับอาจจะดุดันไปนิดหน่อยแต่ว่าผมพูดในสไตล์ของผมเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าจุดยืนเราคืออะไรนะฮะไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้ไปปะทะอะไรกับใครแต่เราอยากให้เขารู้ว่าอย่างน้อยๆก็มีบุคคล
เรียกได้ว่า ไม่ต้องเข้าครับไม่ต้องเข้าสื่อทำงานลำบากครับ
กลุ่มเนี้ย สี่ห้าหกกลุ่มออกมาเพื่อแสดงจุดยืนในการรักสถาบันในการแสดงออก
ฮัลโหล เราครับพี่น้องครับ
การปกป้องสถาบันง่ายๆไม่ได้ยากร้องเพลงชาติไทยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อเชิดชูไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามนิ้วของผมเป็นแบบนี้ชัดเจนสามนิ้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พวกเรา
ก็ขอบคุณพี่พี่สื่อ
ฝ่ายปกป้องสถาบันนะครับ
เรารอดูว่า
เรามาขอพื้นที่
ความรุนแรงจะเกิดขึ้นกับเต้อาชีวะ
ของพวกเรา
กลุ่มปกป้องสถาบันหรือจะเกิดจากใครเดี๋ยวพี่มารอดู
ของคนไทยของพวกเรา พื้นที่ทุกตารางนิ้วในประเทศนี้
จับกล้องไว้ให้ดีว่าจะเกิดจากผมหรือไม่
ทุกคนมีสิทธิ์ยืน
พี่จับกล้องไว้เลยและประณามผม
นะครับ ไม่ใช่
ถ้าวันนี้
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือกลุ่ม
เกิดเหตุที่เกิดขึ้นกับผม
หนึ่งกลุ่มใดนะครับ
ผมจะเลิกเดินวงการนี้ต่อไป
ที่จะมายืนหรือมายึด
ผมจะไม่ออกมาปกป้องสถาบันเพราะผมทำให้พระองค์ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงครับผมมากครับพี่
นะครับ
ขณะนี้ก็เวลาจะอีกประมาณเจ็ดนาทีท่านผู้ชมครับกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะปกป้องสถาบันกำลังจะ
ครับ
ร้องเพลงชาติไทย
ห้านาทีนะ ครับ
มากครับท่านผู้ชม
รับทราบครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดิน
ครับพี่น้องครับอดทนอีกนิดเดียวนะ อีกห้านาทีหกโมงแล้ว นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาร่วมกันร้องเพลงชาติไทย ให้กัน